ส่วนมากนักแข่งผมกลัวมากเลยเวลาในกรอบเขตโทษอ่ะเขาแม่งจ่ายดูดิดูเขาจ่ายดิ ดูเขาจ่ายดิเพื่อนดูเขาจ่ายดิทำไมเขาจ่ายแบบนั้นได้วะ
เคยคิดเล่นๆนะว่าฝีมือระดับนักแข่งไหม วันนี้ได้คำตอบละครับทถด
ไอ้เหี้ยมึงมีดมาแทงกูดีกว่าถ้ามึงจะพูดอย่างเงี้ย เจอ TDKeane ใช่เหรอ TDKeane ก็เหี้ยอะไรสัตว์ TDKeane บ้าอะไรทีมนี้ อะ
ที่เขาจะมาซื้อฮิวโก้ซานเชสตัวนั้นอ่ะเขาไม่ขายเว้ยผม
หวังว่าจะได้ชมเกมที่สนุกกันเช่นเคยครับวันนี้
กูไม่ขึ้นแล้วดาวดำอ่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูจะ TDKeane เลยเหรอเว้ยเหอะบ้าปะเนี่ย ส่วนมากนักแข่งผมกลัวมากเลยเวลาในกรอบเขตโทษอ่ะเขาแม่งจ่ายดูดิดูเขาจ่ายดิ ดูเขาจ่ายดิเพื่อนดูเขาจ่ายดิทำไมเขาจ่ายแบบนั้นได้วะเขาจ่ายยังไงวะเหลี่ยมเขารู้เหลี่ยมจัดเลยอ่ะยังกูจะร้องไห้กูอยากเล่นแล้วว่ะไอ้ตาดเกมกูเว้ย เหี้ยกูไปเจอ TDKeane กูเจอไอ้แก่บอลดีกว่า จ่ายยังไงวะจ่ายโคตรคมเลยเพื่อนไปละไม่สนนะ
และนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
คีนเนี่ยอายุเท่าไหร่วะอายุเท่าผมปะ
อาลาบ้า
ยิงแม่งเลยเจอของแข็งรออะไรอ่ะเพื่อน เหรียญทองโอลิมปิกแชมป์อีคอนมึงให้กูอะไรไปสู้กูถามหน่อย ถึงแม้นี่ดูดิดูตัวเขาดิเนี่ยอะใครที่แบบชอบว่าแบบทีมโหดครับผมตัวโหดมากเลยครับเล่นที่ชนะเพราะว่าตัวโหดมึงดูทีม TDKeane บวก5บวก4บวก3บวก7อยู่เนี่ยมึงดูด้วย
เก็บไว้หมดแล้ว
มึงดูดิ อ่ะใครที่บอกแบบ ตัวโหดตัวโหดครับผมชนะเพราะตัวโหดมึงดูตัวเขาด้วยและฟูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูฟูที่เขาเล่นดิ เว้ย น่ากลัวปิดก่อนกูปิดแล้วจ่ายไม่ได้แล้วทีเนี้ยจ่ายไม่ได้เสาแรก
เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้
เฮ้ยเฮ้ยแม่นเฮ้ยแม่นเกินเฮ้ย เสาแรก
ยอดเยี่ยม เป็นประตูที่จะส่งผลจนถึงจบเกมได้เลยนะครับ
ออกเลยครับเสียเวลา TDKeane ก็ TDKeane เถอะวะ
ที่ทีมครองเกมได้
เดี๋ยวถ้ายิงถึง5ลูกเดี๋ยวกูไป donate 100ไอ้เหี้ยตอนนี้กูต้องเก็บเงินไว้กินหน้าเดี๋ยวยิงถึง5ลูกกูจะ donate ให้ด้วย เฮ้ย300เลย300ดีกว่า
เฉียบขาดทำประตูได้ เป็นประตูที่จะส่งผล
เฮ้ย เล่นแรงเกิน เดี๋ยวเจอ TDMong กูขอร้องล่ะมึงจะเลิกเอาชื่อนี้มา TDMong หน้ามึงดูสภาพกูดิเฮ้ย เกิน5อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ทำไมพี่รันทดขนาดมึงก็ดูสภาพดิเพื่อนเฮ้ย
แต่มันไม่
เสียงน้อยสอง
ได้โอกาสจากการจ่าย
คีนครับ ใจเย็นครับ
โอ้โหลูกนี้
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลา
เพื่อนบอกเขาไว้หน้ากูดิ
สีหน้าไม่
บอกเขาไว้หน้ากูดิเพื่อน
น่าตกใจแทนทีม
กดออกให้หน่อยครับ
เมื่อแฟนๆไม่มีเสียงกระตุ้น
เออทำไมมันจ่ายอันนี้จังวะเฮ้ยดูดิดูดิ เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วเกมเฮียอะไรเนี่ย เจอใครพี่
เราดูเท่านั้นก็
เหรียญทองโอลิมปิกแชมป์อีคอนอะ
เท่านั้นแหละครับ
แค่นั้นแหละมึงรู้แค่นั้นพอแล้วเวลาเขาเล่นแบบชิลมากเลยนะกูไปนั่งก่อนที่ผม stream ผมก็ดูเขา stream อยู่แบบชิลจัด
มักกิน
กูเล่นทีมือหงิกมืองอ เฮ้ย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 บวก5เลยเฮ้ยเร็วไปเฮ้ย มึงดูดิ
ส่ง
เสาแรกเฮ้ยเฮ้ยกูรู้
ปัดไม่ได้ครับ
โด10 ลูกต้อง300คูณ2เฮ้ยเกินไป ครึ่งแรก6ครึ่งหลังเท่าไหร่อ่ะ12ไหมล่ะ เอาเนี่ยมอสเอาเนี่ยมอสเดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวกูยิงTDKeane 1ลูกให้ดู1ลูกเท่ากับมึงรู้จักปะ1ลูกเท่ากับชนะ เฮ้ยมันจ่ายอะไรอ่ะ1ลูกเท่ากับชนะครับแค่นั้นแหละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจุดโทษโอ้ยมึงไม่ลงมาละบามึงมาโชว์แข่งแอคลีนอะไรตรงนี้ดิเพื่อนมึงล้มไม่ดีเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่งตามกันเองแล้วเฮ้ย มึงอย่ามาแอคลีนไป ขอทำ challenge ID ลองขึ้น rank ดำมั้งไม่รู้อะ ID อะไรไม่รู้อะ
ผ่านบอลได้
พี่จะตัด content ยังไงถล่มนักแข่งเหรอ กูว่าน่าจะสวนทางกินบอกว่าเจอคนดังเน้นหน่อยใช่หรอไม่ต้องเน้นก็ได้เล่นธรรมดาก็ได้
ไม่ เบนเซม่า
ธรรมดากูก็โดนไอ้จุ๊บไป 10-0 น่ะ ยิงแม่งโอ้ยิงอะไรอ่ะเพื่อนแก stream ไหม stream อยู่เพื่อนใน YouTube ครับ
ไควอลเกอร์
บวก5 ขนาดนี้บวก8ขนาดไหนไม่ต้องสืบอ่ะกูพูดเลย
ดักลาสลุย
มึงดูดิ ใครที่บอกแบบ เอ้ยเกมนี้แม่งเติมแม่งก็โหดแค่นั้นแหละมึงดูทีมเขาบวก7เนี่ยเตลมองเนี่ย
ถึงแล้ว ผู้รักษาประตูกำลังจะเตะจากประตู
มึงดูเขาดิ แต่แค่ถ้าสมมติบวกกันเยอะมีโอกาสยิงเข้ามากกว่านี้อย่างเช่นลูกมันแกถ้าบวกกันเยอะหรือ AI โหดๆอาจจะเข้าก็ได้ แต่อันนี้มันอาจจะแบบตัวไม่ได้โหดแต่ใช้ฝีมือแบบจัดๆเลยเพื่อน 100% ฝีมือ 100% อ่ะกูว่านักแข่งแม่งแค่แบบ 10% อ่ะตอนนี้เออไม่ใช่นักแข่งดินักเตะพูดผิด นักเตะมีส่วนแค่แบบเอามาลงสนามเฉย
แม็กกิน
โอ๊ยโอ๊ยกูเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
ได้โอกาสแล้วแฮตทริกมีสีหน้าของสนามที่เขา จริงๆครับ
ไม่ไหวแล้ววะ
ที่จะได้ลูกบอลบ้านไป
เตะออกเลยวะ
บุกอยู่ฝ่ายเดียวแล้วครับเกมในวันนี้
ฉัดมงถล่มนักแข่งไปครึ่งโหลเฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยปะเนี่ย
แล้ว
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเบียดไม่ได้ กูเบียดไม่ได้กูเบียดไม่ได้ มึงดูเขาจ่ายดิ โอ้ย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 เฮ้ยขยับโกถูกขยับโกถูกอีกสองครบโหลเดี๋ยวเพื่อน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  กูไม่อยากเข้าบอลแรงเลยอ่ะ ปั่นนะเนี่ยปั่นไปเสาแรกมึงดูดิมึงดูเขาครึ่งดิ ลูกนี้ขดเอา อุ้ยเนี่ย
รูดิเกอร์
เชย เล่น first touch กับนักแข่งไม่ได้กูต้องไปในช้าเจอกันครับ TDKeane ครับ 1-8 ครับผมลูกนี้ผมบอกเลย เอาไปกินลูกนี้ลงไปกิน เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน หนึ่งลูกเท่ากับชนะแค่นั้นแหละถล่มนักแข่งครับผม เป็นไง กูยิง TDKeane ได้มึงว่ากูโหดปะ TDMong เจอ TDKeane
ประตูที่ได้มาจากการที่ต้องร่วมใจกันเป็นทีม
นาทีสุดท้ายด้วยเฮ้ยเตะหนี้เลยเหรอเกินไปปะ
กดดันนะครับแต่ด้วยฝีเท้าความเร็วในการโต้กลับก็ช่วยพวกเขาได้มากจริงๆครับ
เฮ้ย ขออีกลูกนึง เจอลูกนี้เข้าไปเป็นไงนี่ เป็นไงดูการเปิดนี้โมงให้เบนเซม่าสอด ขาเข้ามายิง โดนจุกไป10อีกฝั่งเขาเล่นเป็นไหมงะยิงขนาดนี้ป๊าดไอ้เหี้ยพี่เขาพูดอยู่ว่านักเตะไม่ได้มีผลอะไรส่วนมากก็ฝีมือเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะมึงด่ากูหรอมึงแซะกูหรออีกฝั่งเขาเล่นเป็นไหมงะยิงขนาดนี้เกินไปปะเกินไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้นี่ดูหมิ่นกูมาแล้วครับเมื่อกี้ไปเข้า
อีฟสะสมรถไหมมีถ้าเล่นแย่ก็มี พี่
ห้องน้ำมา
โอเค
อี500 500 500
มาแล้วครับ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาอี
<laughs> ขอบคุณ donate ด้วยครับโอ้โห500เลยเหรอคือมีคนบอกมี donate ไม่ใช่อะไรมีช่องแชทมา บอกมี donate ผมก็ต้อง เต็มที่หน่อยโหขอบคุณนะครับ
TDKeane โดนกูไปดิแค่นั้นแหละพวกมึงอ่ะเป็นไงศรัทธากูได้แล้วน้องน้องต้องศรัทธาพี่ได้แล้วนะ TDKeane โดนกูยิงไปหนึ่งลูก มาดูกันว่า ลบไปเท่าไหร่
หลังจากนั้นน้องๆก็โดเนทมาเป็นกำลังใจให้
แพ้แล้วโดนอีก
เคยคิดเล่นๆนะว่าฝีมือระดับนักแข่งไหม วันนี้ได้คำตอบละครับทะถด
ไอ้เหี้ยมึงมีดมาแทงกูดีกว่าถ้ามึงจะพูดอย่างเงี้ยมึงฆ่ากูดีกว่าน้องเกินไป มึงดูมันโดนเนี่ยเดียว ปาวาเพื่อน ใครวะนะ
เคยคิดว่าเติมโหดขนาดนี้ฝีมือน่าจะโหดพอๆกันวันนี้ได้คำตอบแล้วค่อนข้างกระจอกเลยครับ
น้องแล้วกูลง stream ตอนนี้กูเป็นนั่งร้องไห้ได้ปะกูไม่อยาก stream นะว่ะมึงดูดิเหี้ย ขอบคุณครับผมสำหรับ donate เนี่ยเห็นว่าพี่ข่าวจะมามาดริดไม่รู้ว่ามาจริงหรือเปล่า อุ้ย
ดีแล้วที่สมัครสมาชิกแค่เดือนเดียว รอดตัวไปกากเกินไม่อยากดูต่อ
โอ้โพดโพดโพเฮ้ยมึงสมัครกูทุกเดือนได้ดิเฮ้ย support กันเดี๋ยวกูโหดเดี๋ยวกู donate ไปตบเขาให้ น้องชายใช่ป่าวะ เฮ้ยเอ้ย
น้องคนไหนที่สายฟรีงบน้อยควรมีกำลังใจนะที่ฉัตรมงให้คำตอบว่านักเตะมีผลมากไหมนะครับ
ขอบคุณสำหรับ donate ครับผม
ไว้หน้านักแข่งบ้างครบไม่ใช่ฝีมือแต่เป็นปากมีมือมีตีนเล่นดีๆหน่อยครับกระจอกมาก
เฮ้ยมึงแรงจังอะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโอ้โห มึงดูมัน donate ด่ากูดิน้อง อ้าวโอ้โหนักเตะอะไรอะ เปลี่ยนเป็นคลิปรวม donate ดีกว่าไหมพี่
ตัดให้ครบ8ลูกนะครับเดี๋ยวจะหาว่ากักของมีอะไรต้องโชว์ให้หมด
ออกเลยเหรอ เกินไปป่ะ ทีมแผนTDMongอ่ะมึงดูดิ
โดเนทเองก็แรงเกินนะนนถ้าทีมเท่ากันน่าจะสูสีอยู่เอ้าดูสกอร์ฝั่งผิดเส
ใช่ครับผมถ้าทีมเท่ากันน่าจะสูสีอยู่ครับผม
ทีมกากก็ตบทีมเก่งได้TDMongวีส TDKeane ใครจะอยู่ใครจะไปต้องรีตาใหม่แล้วครับทีมเขาไม่ดีไง
โอ้โหไอ้เหี้ย ขนาดทีมเขาขนาดนั้นน่ะกูยังโดนขนาดนี้เลยมึงให้ทีมเขาโหดเหรอ มึงให้เอาทีมน้องเฟนมาเล่นเลยเหรอไอ้สัสสายบนครับผม กว่ากูจะยิงได้แต่ละลูกแม่งไอ้เหี้ยนี่เอาจุดโทษกู
พี่อย่าร้องไห้นะครับพี่นู่มันดูตอแหลหวยออก18เลขท้าย2ตัว
ตอแหล ทีนี่แรงเกินนะไอ้นี่แรงไปแล้วนะไม่แก่
ฝันดีครับที่ขออนุญาตย้ายไปดูคีนก่อนนะน่าจะได้ดูทักษะการเล่นและการเข้าทำทีมงบน้อย
ไอ้เหี้ย มึงด่ากูขนาดนี้เลยเหรอ
เหมือนจะเห็นเคี่ยนเขาไขว้มือเล่นด้วยมะงงนะไม่แน่ใจแต่ก็เต็มที่แล้วแหละคนเราได้เท่านี้
ไขว้มือเล่นมึงก็เกินโพด